อะไร
อ่ะ อร่อยไหม
เพิ่งย้าย
ทำหน้าหล่อๆครับทำหน้าหล่อๆครับไหนลูกอมอร่อยไหมครับ นะเอาลูกอมยัดไปด้วยครับ
จะหล่อดิ
สองมือแล้วครับเอาอีกมือสาหร่ายครับ
จะหล่อ
โอเค
จะหล่อ หล่อไง
เอาลูกอมยัดใส่ไปด้วยครับโอเค แล้วก็เอาสาหร่ายต่อ
พอแล้ วหยุดก่อน เดี๋ยวติดคอโอ้ขวดเบาๆลูก
เออลูกอมยัดเข้าด้วยครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็ว่ายายน้อยเลี้ยงไม่ดี โอ้ย
นุ่นก็พอกันเลยครับ เต็มปากเลยครับ ลูกอมยัดใส่ครับ ต่อด้วยสาหร่ายครับ โอ้โหอร่อยไหม ลูกอมยัดใส่ครับโอเค แล้วก็สาหร่ายครับ โอเค โอเคเอาลูกอมยัดใส่ด้วยโอเคเอาสาหร่ายอันละหมดแล้วโอเค อ่ะ
เรื่องปากเหมือนเลย
หัวเราะ หัวเราะ
เต็มปากหมด